สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนโครงงานอาชีพระดับม.ต้น วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการทำกระเป๋าคลัตช์โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปสุตา หมอสมาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงภัทรมนแก้วจินดา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงยลดาพันดี
โดยมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
1. กรรไกร 2. กาว 3. เข็มหมุด 4. ไม้บรรทัด 5. กระเป๋าคลัตช์ 6. ผ้าไหมค่ะ
โดยวิธีการทำตอนแรกเราจะแกะโครงกระเป๋าเดิมออกนะคะ ส่วนที่เราแกะออกส่วนแรกจะเป็นส่วนด้านในของกระเป๋าค่ะ ลำดับต่อไปเราจะแกะโครงด้านนอกที่หุ้มกระเป๋าออกนะคะ หลังจากที่เราแกะเสร็จแล้วโครงกระเป๋าเราก็จะได้ทั้งหมด2ชิ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นการ รีดแล้วก็ตัดผ้ามาประกอบเข้ากับชิ้นส่วนที่เราแกะออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมารีดผ้าค่ะ รีดให้เรียบนะคะ พอเรารีดผ้าเสร็จนะคะ แล้วก็จะนำชิ้นส่วนที่เราแกะออกนะคะ มาวัดแล้วก็ตัดตามขนาดชิ้นส่วนที่เราวัดค่ะ เสร็จแล้วหลังจากที่เรารีดผ้าและตัดผ้าได้แล้ว เราก็จะได้ผ้าขนาดตามนี้ค่ะ เมื่อเราได้ผ้าขนาดตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาประกอบเข้ากับชิ้นส่วนที่เราแกะออกจากโครงกระเป๋าค่ะ โดย แกะสีพื้นของกระเป๋าที่ติดมาด้วยออกก่อนนะคะ แล้วก็ติดผ้า ตามขนาดที่เราต้องการค่ะ กาวที่เราใช้นะคะ เป็นกาวที่เราใช้เฉพาะการทำกระเป๋าค่ะ เพราะว่ากาวนี้จะติดแน่นมากๆ ระหว่างใช้เราต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าติดมือแล้วจะออกยากมาก ติดให้ทั่วบริเวณขอบที่เราจะติดผ้าเพื่อให้ผ้ายึดกับโครงกระเป๋าเดิมนะคะ นี่จะเป็นตอนที่เราติดกาวครบรอบด้านของโครงกระเป๋าแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำผ้าที่เราตัดไว้นำมาประกอบกับโครงกระเป๋าที่เราติดกาวไว้ค่ะ หลังจากที่เราติดผ้าไหมใส่ทั้งสองด้านแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่จะเป็นโครงกระเป๋าส่วนแรกที่เราได้นะคะ เราทำทั้งหมด2ชิ้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ติดผ้าไหมใส่โครงกระเป๋าทั้ง2ชิ้นแล้วนะคะ พอเราได้2ชิ้นแบบนี้แล้วเราจะ เอามาประกอบใส่โครงกระเป๋าเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอามาประกอบเข้าโครงกระเป๋าเดิมค่ะ หลังจากที่เราประกอบ โครงกระเป๋าที่เราแกะมาทั้ง2ชิ้นแล้วนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นด้านนอกค่ะ หลังจากนั้นเราจะประกอบชิ้นส่วนด้านในของกระเป๋าค่ะ โดยก่อนประกอบเราจะทากาวทั่วรอบโครงกระเป๋าด้านในตรงนี้นะคะ ให้ทั่วแล้วก็ค่อยติดส่วนนี้เข้าไปค่ะ เพื่อยึดแน่นระหว่างกระเป๋าค่ะ ใช้กาวอันเดิมเหมือนขั้นตอนในการประกอบกระเป๋าค่ะ การทากาวของเรานะคะ คือเราจะทารอบบริเวณขอบที่เราติดผ้าไปแล้วนะคะ ทั้งสองด้าน แล้วก็ทาอีกทีบริเวณตรงกลางค่ะ เพื่อที่จะให้ ข้างในกระเป๋ายึดแน่นกับโครงกระเป๋าให้มากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะประกอบข้างในกระเป๋าเข้ากับโครงกระเป๋าคลัตชเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เราประกอบข้างในเสร็จแล้ว แล้วจะมีส่วนที่ไม่สนิทนะคะ ก็คือบริเวณด้านข้าง แล้วก็จะหยอดกาวแล้วก็ติดอีกทีเพื่อให้สนิทขึ้นกว่าเดิมค่ะ และอันนี้ก็คือที่สมบูรณ์แล้วนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าคลัตชของเราได้แล้วค่ะ พวกเราโครงงานอาชีพระดับม.ต้น โครงงานอาชีพร้อยรักถักโครเชต์สวยเก๋กระเป๋าคลัตชขอขอบคุณค่ะ